สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับแหมวันนี้ดูแต่งตัวเนี่ยเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวนะเพราะว่ามันจะต้องมีชูชีพนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้เราจะมาลงเรือ ไปเพื่อจะได้สำรวจโครงการอุโมงค์ระบายน้ำนะครับอุโมงค์ระบายน้ำคลองบางน้ำจืดจังหวัดสมุทรสาครของกรมชลประทานครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเรากำลังล่องเรือเข้าไปเพื่อจะไปได้ไปชมความยาวของ อุโมงค์ระบายน้ำนี้ว่ามันมีความยาวขนาดไหนเท่าไหร่อย่างไรนี่นะครับ ซึ่งก็ความยาวตรงนี้ก็คือ สิบสองจุดสามสี่ กิโลเมตรนะฮะของอุโมงค์ระบายน้ำนะซึ่งจะลอดใต้น้ำอันนี้นะครับอันนี้ก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะระบายน้ำนะเพื่อที่จะระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุดตามแนวพระราชดำรินะฮะ อ่ามีสัญญาณเสียงแทรกเข้ามาหน่อยก็ไม่เป็นไรครับนี่คือก้าวเกษตรนะก้าวเกษตรของเราเนี่ยเราก็จะต้องไปทุกที่ครับไม่ว่าจะเรื่องของชลประทานเรื่องของน้ำเรื่องของพืชเรื่องของอาหารเรื่องของ การประมง ทุกๆส่วนของเรื่องราวทางการเกษตรเนี่ย พบกับก้าวเกษตรนะก้าวเกษตรจะไปแล้ววันนี้เนี่ยมีรายละเอียดหลายเรื่องหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับที่เราจะได้ไปชมกันเราจะได้ไปพบกับ ท่านรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับก็คือท่านเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์และมีผู้อำนวยการซึ่งจะให้รายละเอียดเดี๋ยวตามผมไปเลยครับแต่เราเราล่องเรือไปก่อนนะจบจากล่องเรือแล้วเดี๋ยวจะไปพบกันครับ
สำหรับที่มาในวันนี้นะครับเนื่องจากว่า เมื่อปี ห้าสี่ นะครับได้เกิดปัญหาอุทกภัยที่ รุนแรงมากสำหรับในเขตของภาคกลางเรานี้ครับ เห็นการวางแผนแก้ปัญหาอุทกภัยเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งในนั้นก็คือการศึกษาวางโครงการและก็ออกแบบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่การแก้ปัญหาลุ่มฝั่งตะวันตกของลุ่มเจ้าพระยานะครับตั้งแต่ชัยนาทสุพรรณจนมาถึงสมุทรสาครทางด้านนี้นะครับที่ แก้ปัญหาฝั่งตะวันตกของลุ่มลุ่มเจ้าพระยานะครับเพื่อดึงน้ำจากภาษีเจริญมาสู่ที่คลองมหาชัยและก็คลองสนามชัย ลักษณะโครงการที่จะดำเนินการวันนี้เราถึงขั้นตอนของการออกแบบแล้วเพราะเราศึกษามาแล้วนะครับก็คือว่า ทำยังไงเราจะนำน้ำเวลามันเกิดอุทกภัยเนี่ยฮะมาสู่ตรงนี้ได้เพื่อออกสู่อ่าวไทยให้ได้นะครับที่จังหวัดสมุทรสาครก็คือเราจะทำเป็นอุโมงค์ฮะ เหตุที่ต้องทำเป็นอุโมงค์ก็เนื่องจากว่าเราเห็นว่าสภาพภูมิประเทศจะมีพี่น้องประชาชน มีพื้นที่การเกษตรมีโรงงานมีอะไรมากมายที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการทำไม่ให้ผลกระทบมากนักกับพี่น้องประชาชนก็เป็นอุโมงค์ เพราะฉะนั้นอุโมงค์เนี่ยลักษณะก็คือว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหกเมตร นะครับ ดึงน้ำจากภาษีเจริญเข้ามามีดักน้ำแล้วก็ทะลุลงข้างล่างแล้วก็เป็นอุโมงค์ยาวมา สิบสองจุดสามสี่ กิโลเมตร แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ฮะ ใต้คลองบางน้ำจืดที่เรามากันในวันนี้ครับ เดิมที่เคยท่วมอาจจะประมาณ สองหรือสาม เมตร ในอดีตที่ผ่านมาในส่วนของปี ห้าสี่ วันหน้านี้อาจจะไม่มีผลกระทบเลย เพราะเราจะต้องค่อยๆทยอยทยอยระบายน้ำ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่โครงการนี้โครงการเดียวนะครับ เรามีทั้งหมด เก้า แผนของลุ่มเจ้าพระยาด้วยกัน เช่นชัยนาทป่าสักป่าสักอ่าวไทย เราทำหลายเส้นทางนะครับ ด้วยด้วยการระบายน้ำ เพราะฉะนั้นการระบายน้ำตรงนี้เราต้องทำ คล้ายๆหลายพื้นที่ มันถึงจะมีความสมบูรณ์ แล้วก็ลดผลกระทบได้ครับ
โอ้ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือก้าวเกษตรวันนี้เราก็ก้าวไปทุกที่นะครับในเรื่องราวของการเกษตรซึ่งในวันนี้ไปกับกรมชลประทานนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นโครงการแก้มลิงที่ทำอุโมงค์ระบายน้ำ โครงการแก้มลิงอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่เก้านะครับที่ได้ทรงพระราชทานเอาไว้แล้ววันนี้เนี่ยกรมชลประทานมาสานต่อในเรื่องนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางน้ำจืดจังหวัดสมุทรสาครนะฮะซึ่งโครงการนี้จะต้องใช้เวลากันประมาณสองปีครึ่งกว่าจะบรรลุกว่าจะสำเร็จได้นะครับซึ่งขั้นตอนในวันนี้เนี่ย บอกว่าระยะทางของโครงการนี้ของระยะทางของท่อระบายน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับก็จะประมาณสิบสองอ่าสิบสองกิโล สิบสองจุดสามสี่ กิโลเมตรทีเดียวนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเพื่อจะได้บรรเทาปัญหา น้ำท่วม ในกรุงเทพมหานครเพราะว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อปี ห้าสี่ ที่มีน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครและน้ำท่วมไปทั่วประเทศนี่นะครับก็ประเด็นก็คือว่าน้ำระบายไม่ทันและเราจะเห็นได้ว่าเครื่องระบายน้ำไอ้เครื่องผลักดันน้ำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชดำริและบางประทานพระราชทานนั้นได้ผลดีแต่ถ้าหากว่าจะให้ดีก็คือจะต้องทำคลองระบายน้ำคืออุโมงค์ระบายน้ำข้างล่างนะซึ่งแนวพระราชดำรินี้ก็กำลังสานต่อและจะบรรลุความสำเร็จนะครับวันนี้ครับก้าวเกษตรได้นำท่านผู้ชมมาชมกันแล้วในวันนี้นะครับแล้วเรามาพบกันใหม่กับก้าวเกษตรซึ่งจะก้าวไปสู่มิติของภาคการเกษตรของประเทศไทยต่อไปวันนี้ต้องลาท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ